ทรัพยากรที่ต้องใช้อัพตัวละครจาก 1 ไปเป็น 20 ใช้เท่าไหร่หรอครับ งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ Let's go โอเคครับ เลเวลที่ 1 ครับ ใช้ 100 นะครับ ไม่ใช้ดาวแดงกับเพิ่มการมองเห็น 1 ขั้นที่ 2 ใช้ 200 ครับ กดไปเลยแล้วก็เพิ่มการ cooldown ในการทำลายอีก 1 ขั้นที่ 3 ใช้ 300 นะครับ กดไปเลย เพิ่มการมองเห็นอีก 2 และขั้นที่ 4 ใช้ 400 แบบโอ้ยใช้ได้นะอ้าวกดไม่ติดอ่ะโอเค เพิ่ม cooldown ในการทำลายอีก 2 อันนี้ 500 เพิ่มการมองเห็นอีก 3 อันนี้ 600 กดไปเลยปุ๊บ เพิ่มการ cooldown อีก 3 อันนี้ 700 ครับ กดปั๊บ เพิ่มการ cooldown อีก 4 นะครับเอ้ยไม่ใช่การมองเห็นดิ เฮ้ยเอ้ยไม่มีอะไร 800 ครับ เพิ่มการ cooldown อีก 4 900 ครับ แปะเข้าไป เพิ่มการมองเห็นอีก 5 อันนี้ 1,000 นะครับ ต้องอันนี้จะใช้ไอเหรียญแดงนะ 35 นะครับทุกคน คือ 1,000 นะ กดปุ๊บเข้าไปอ๋อยังนี่ครับ เป็นซูเปอร์นะ แล้วก็ cooldown การทำลายเป็น 4 จาก 5 เรียบร้อย ได้มาแล้ว 1,200 1,400 1,600 1,700 2,000 โอเคทุกคนผมขี้เกียจแล้วโอเคครับ ใช้คุกกี้ 31,400 คุกกี้ ใช้เหรียญ 135 เหรียญ เจอกัน